โอ้ย เลื่อนเลื่อนชั้นขึ้นป หกนี่ไม่ไม่ยากเลย ถ้าได้ขึ้นป หกนี่ไม่ยากใช่ไหมปกติกดถูกใจมันจะ อ่าขึ้นสีฟ้าแล้วกดไปมันก็ขาว กดไปมันก็ขาว กดสาม อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนินทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้า แล้วไอ้เจ้านี้ก็คุบตะคุบแล้วก็ปล่อย พอปล่อยมันวิ่งใช่ไหมแมวก็จะวิ่งตะคุบ กลางคืนนะโอ้โหสนุกสนานเลย อาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นาลาคิเลงคชาวะเพราะ
ไม่อยากให้หนูออกกล้องไหม
เพราะปกติจะโพสโพสภาพนิ่งตอนเช้ารอบเดียว
เพราะว่าหนูก็เลยคิดอยู่ว่าหม้ออะไรวะ
ไม่ เออ
หนูคิดว่าหม้อแกงหนูลืมเก็บ
แม่นอนหลับ ตอบคอมเมนต์โทรศัพท์นี่แหละเพื่อน
โทรศัพท์อยู่ไหน
ๆแต่ช่วงที่คนกำลังพักอยู่อาจจะมีคนน้อย
โอ้ยแม่อย่าเสียงดังแม่อย่าเสียงดังมันกวนแมวหนู
แต่เราว่าง ตายะสัพพะปานินางปุเรตวาปาลมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะ กะเพรากล่องละสี่สิบ มีมีไข่ดาวไหม
ไม่มี
ในโรงเรียนเหรอ
ไข่ดาวอีกเจ็ดใหม่เป็น
ที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ ไม่น่ามีละเมิดอะไรแต่เดี๋ยวเข้าไปเช็คอีกทีก็ได้ค่ะ แต่วันก่อนเขาก็เพิ่งบอกมาว่าโปรไฟล์เรา เออเขาสนับสนุนโปรไฟล์เราจะ อะไรนะกบ เมื่อเช้าเมื่อคืนเอากบมาจากไหนก็ไม่รู้ เข้ามาไล่ตะคุบตะคุบเล่น น้องดู มันไม่สนใจมันไม่ลืมตาด้วยแม่จับมันอย่างนี้ท่านี้มันก็หลับท่านี้ดูเด็
อืม
<laughs> ไม่แขวนมาด้วย
แม่กล้าหนูตีหนูออกไลฟ์สดเหรอ
ลองดูสิ
หน้าเหมือนกันมากเลย
เหมือนตรง
แม่คิ้วหนูอะ
ก็ดีใจ ว่าเอ้ย เลื่อนเลื่อนชั้นขึ้นป หกนี่ไม่ไม่ยากเลย ถ้าได้ขึ้นป หกนี่ไม่ยาก
แต่ว่าไม่มีใครกินสเต็กสักคนเลย สั่งกะเพราไก่มากินทั้งโต๊ะ
ไปทานที่เมโทรเหรอ
ไม่หลังโรงเรียนอยู่ข้างเซเว่นไง
มันผ่านตั้งนานแล้ว แล้วพอเราไปตั้งค่าเสร็จนะ เขาบอกว่าให้เข้าไปดู เอ่อธุรกรรม นาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ มาลา ค่ะ ไม่เคยไม่เคย ถ้าเสียตังค์นี้ไม่เอา ถ้าเสียตังค์นี้ไม่เคยเข้าไปไม่เคยเสียตังค์สีออกครีมครีมอะค่ะ ตัวใหญ่ด้วยนะบางวันอะไปข้ามมาจากไหนก็ไม่รู้ ข้ามเข้ามาปล่อยเล่นไม่ได้กินนะข้ามมาตะปบเล่นไม่แขวนมาด้วย
แม่กล้าหนูตีหนูออกไลฟ์สดเหรอ
ลองดูสิ
หน้าเหมือนกันมากเลย
เหมือนตรง
แม่คิ้วหนูอะ
อิทังสัพพเวลีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวลีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ เป็ดเต้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทิน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายขี้ดื้อ น้องแมวขี้เสา หางก็ไม่มีเลยสิหางงองอ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติชมทุก การบอก
แสงไฟช่องตามันเอามันมาหาหนู
ซองอะไรล่ะมันนอนหลับเนี่ยดูดิ โอ้โห เตติละกามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหากำลังใจห้องน้อยๆ <laughs> มีคนมาให้กำลังใจก็ดีใจค่ะ ลงถึงจะไม่มีใครดูยายทิพย์ก็ต้องไลฟ์สดไว้ไม่ให้ ต้องลงทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งคลิป เอ่อ ไลฟ์สดถ้าเป็นไปไอไอไอที่เป็นโปรโมทน่ะไม่เป็นทุกคนแต่ว่า อีกช้อยหนึ่ง ที่เขาส่งมาให้เราหน้า กะเพรากล่องละสี่สิบ มีมีไข่ดาวไหม
ไม่รู้
ในโรงเรียนเหรอ
ไข่ดาวอีกเจ็ดใหม่เป็นไม่รู้
ออกไปแล้ว ทักทายเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนี้ต้องเข้าห้องสอบทุกวันเข้าบ่อยๆ วันนี้ยอด ไม่เข้าไม่เคยเข้าไปเช็คนานแล้วเช็คแค่ เช็คแค่ยอดอ่านาทีรับชมไม่เคยเช็คว่า อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขีตาโหนตุมาตาปิตาโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาคงเมื่อวานเมื่อวานยอดวิวไม่ขึ้นเนาะ แต่ก็ต้องเข้าใจ ยอดวิวไม่มีขึ้นเลยเมื่อวานลงไป
พอดีไอ้ฝันมันหยุด แต่แกก็ดีขึ้นอยู่ไหมหรอ ไม่วันวันสองแกก็
ขี้ดื้อ น้องแมวขี้เสา หางก็ไม่มีเลยสิหางงองอ แคทลายเสือ ป๊อปแคทลายเสือไม่รู้ตอนนี้ไปออกล่าเหยื่อที่ไหน
ไปหาแม่เหรอ
ไปหาจะไอ้นี่สิ ธุรกรรมทางการเงินของเราเข้าไปมันจะบอกช่วงเดือน เอ่อ กรกฎาอ๋อ น่าจะเพลียจัดอ่ะ เมื่อวานอ่ะ ไปฝันอ่ะ มันไม่เคยแบบเออวันหนึ่งยี่สิบยี่สิบคลิปแล้วก็โพสต์ลงไปไม่ค่อยไม่มีคนคอมเมนต์คือปกติถ้ามีเพื่อนคอมเมนต์เยอะก็แสดงว่าคลิปเราเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหัง มันก็ลงจริงๆลงทุกวันวันละเป็นพันเลยช่วงนี้ยายทิพย์ไลฟ์สดทุกวันจำเป็นต้องไลฟ์สดมันก็ขึ้นนะมัน เหมือนกับมันปิดกั้นการมองเห็นหนูต้องเข้าไป กั้นอะไรอย่างเงี้ย อีบัวมันนอนแล้วเหรอส่งมา แต่เราไม่ได้ไปเสียตังค์โปรโมทอะไรนะ เล่นเนี่ยหาสัตว์เลี้ยงมาเล่น เนี่ยช่วงเนี้ยกำลังพากันนอนเลยเมื่อกี้ก็อีกตัวหนึ่งนอน แต่ตื่นออกพัฒนาบุญด้วยการสวดมนต์ก่อนนอน น้องเข้าไปคอมเมนต์ให้แม่หน่อย
มันงูเหลี่ยมนะ หลับหลับ จะหลับก็ไม่หลับ
ลงมาลงมามันโดนโทรศัพท์แม่
มานั่งกับเขาบ้าง
จุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยะนาโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถ ลงไปที่สี่ร้อยถือว่า ถือว่าไม่เยอะ ช่วงก่อนนะ
เก่ามากแล้วก็เก็บกัน เขาก็เลยทำทิ้งแล้วก็สร้างเซเว่นให้เลย
แปดครั้งเก้าครั้ง
อยู่หลังโรงเรียนเลยอ่ะ เคยไปสระว่ายน้ำไหม
อืม
อืมเดินออกประตู
อิเจวะมันโตสุคตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสัง ตกใจอยู่ว่าหม้อมันจะร่วง <laughs> แล้วแม่ก็พูดเสียงดังแล้วโทรศัพท์ก็ คือไอ เขาจะบอกมาในนั้น หน้าความสำเร็จของเราอ่ะ อืม แต่ว่าไอ้การ เปิดค่าการมองเห็นสวัสดีค่ะยัง หนูชื่อป๊อปอัพค่ะ ใช่ไหม หนูชื่อป๊อปอัพค่ะ แม่ก็หาเองของแม่ตัว
เออเอาแต่ตัวรอดตัวเองเนาะ
<laughs>
โคตร
จะไปเล่นไหนมาไม่รู้เหนื่อยมานอนในมุ้งเนี่ย
มีการฟ้องเลยนะ
ลูกสาวจะส่งไปร้องเพลงแล้ว
สุภาพรนี่คุณแม่หรือคุณลูกเนี่ย ไลฟ์สด ขอบคุณมากมายเลยเข้ามาดูไลฟ์ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสาทักทายเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนี้ต้องเข้าห้องสอบทุกวันเข้าบ่อยๆ วันนี้ยอด ไม่น่ามีละเมิดอะไรแต่เดี๋ยวเข้าไปเช็คอีกทีก็ได้ค่ะ แต่วันก่อนเขาก็เพิ่งบอกมาว่าโปรไฟล์เรา เออเขาสนับสนุนโปรไฟล์เรา มันก็น่าสงสารนะน้องมันไม่มีหางอ่ะ หางมันงองอ เปิดค่าการมองเห็นเพราะปกติการลงภาพภาพนิ่งภาพโพสต์ภาพสาธารณะเนี่ย จะเพื่อนจะมาคอมเมนต์เยอะมากเลย นาวะละสังยุตตา สัตตปากาละลังกตา วาตาปิตาทะสัญชาตา พาหิรัตมัตตุปัทวา อเสสาวินัย
ยังเหลือแมวอีกตัวหนึ่ง
ไปไปอาบน้ำปิดไฟด้วย
ไม่ตอนนี้ตื่นแล้วแต่ยังอีกตัวหนึ่งนะ
เพราะที่ดักกุ้งเช้าไม่สะดวกไลฟ์ เพราะว่ากลับมาก็ต้องมาแยกกุ้งแล้วก็ใส่ถุงไปขาย